สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางลงในพื้นที่ภาคใต้นะครับเพื่อที่จะไปพูดคุยปัญหาหรือว่ารับทราบปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้จากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กับผู้นำท้องถิ่นกับฝ่ายความมั่นคงกับผู้นำศาสนานะครับรวมทั้งล่าสุดนั้นทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงนั้นก็ออกมาระบุถึงการศึกษาเส้นทางการเงินนะครับที่ให้การสนับสนุนกลุ่มก่อความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นก็พบว่าโรงเรียนปอเนาะหรือว่าโรงเรียนสอนศาสนานั้นก็มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ด้วยเหมือนกันหรือแม้แต่กลุ่มที่อยู่เป็นองค์กรต่างประเทศอย่างกลุ่มตาลีบันก็เป็นส่วนหนึ่งที่พบว่าให้การสนับสนุนกลุ่มก่อความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยเช่นกันนะครับและเรื่องนี้เนื่องจากว่าเป็นวาระของชาตินะครับทางรัฐบาลเองโดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับรองนายกรัฐมนตรีก็พยายามที่จะเชิญฝ่ายค้านซึ่งเป็นสสในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมาพูดคุยหารือกับฝ่ายรัฐบาลเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้นะครับสันติภาพหรือว่าสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นจะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไรนะครับมาฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้นะครับจากอธิการบดีมหาวิทยาลัยอิสลามยะลานะครับดร.อิสมาเอลลุตฟีจะปากียาสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่าน
ขอบคุณมากที่ให้โอกาสมาร่วมรายการนะครับพูดถึงตอนนี้ ผู้นำศาสนาเองในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าจะมีข้อเสนอแนะหรือว่าการแสดงความคิดเห็นในการแก้ปัญหาภาคใต้ ท่านนายกลงไปในวันนี้สิ่งที่จะเป็นข้อเสนอ สำหรับการแก้ปัญหาของรัฐบาลในการแก้ปัญหาภาคใต้น่าจะเป็นเรื่องอะไรครับ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางรายการที่ให้ความสำคัญกับปัญหาภาคใต้ซึ่งพวกเราก็ <laughs> เผชิญหน้าการ
ครับ
ในช่วงเวลานานพอสมควร ก็ต้องขอขอบคุณทางรัฐบาลที่ได้ให้ความสำคัญลงไป โดยพระท่านนายกเอง และก็คิดว่าเราในฐานะเป็น ชาวพื้นที่
ครับ
3จังหวัด ก็ อยากจะให้ปัญหาเหล่านี้ ได้เคลียร์ โดยรับความ ร่วมมือจากทุกฝ่ายไม่ว่าทางรัฐบาลก็ดีทางฝ่ายค้าน
อืม
คิดว่า ความเอกภาพระหว่างคนอยู่ในรัฐบาลเอง ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องให้สอดคล้องกัน
อืม
ระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล ผมยังมีความรู้สึกว่ามี สิ่งที่ทำให้ เกิด ปัญหาต่างๆเพราะมาจาก มันไม่เข้าท่ากันระหว่าง
อืม
สอง อำนาจ
ครับ
ที่ไม่ว่าจะเป็นอำนาจรัฐบาลกับอำนาจฝ่ายค้านครับขอบคุณครับ
อืมครับพูดถึงเรื่องของการทำงานในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เห็นเป็นปัญหาและสะท้อนออกมาจากคนในพื้นที่ก็คือความไม่เป็นเอกภาพในการทำงานระหว่างสวตกับกรมนหรือฝ่ายความมั่นคง ปัญหานี้เป็นปัญหาที่สะท้อนออกมาในรูปแบบไหนอย่างไรครับและทำไมถึงไม่สามารถที่จะสร้างความเป็นเอกภาพได้เกิดขึ้นจากความเห็นที่ไม่ตรงกันเรื่องของวิธีการทำงานที่ขัดแย้งกันหรือเรื่องของงบประมาณที่ไม่สามารถที่จะไกล่เกลี่ยกันได้อะไรคือสาเหตุสำคัญครับ
ก็ผมว่า อาจจะมีในเชิงความรู้สึกมากหรือเปล่าระหว่างฝ่ายต่างๆเหล่านี้
อืม
ทำให้ ผลประโยชน์ของประเทศชาติจะ กลายเป็นผลประโยชน์รอง
อืม
นะฮะผมอยากจะให้ผลประโยชน์ของประเทศชาติ จากทุกฝ่ายให้เป็นผลประโยชน์หลัก
อืม
ที่เราต้องเน้น โดยเฉพาะพื้นที่3จังหวัด นะที่พวกเราจำเป็นต้อง คำนึงถึงผลประโยชน์ประเทศชาติมากกว่าผลประโยชน์ สิ่งอื่นใด
ครับ
ครับอันนี้ก็สำคัญ ผมในฐานะเป็นผู้นำศาสนาหรือคนที่มี กิจกรรมในเรื่องการวิชาการการศึกษาการศาสนาผมก็ตระหนักตลอดในเรื่องสุจริตในเรื่องบริสุทธิ์ใจในการแก้ปัญหาในเรื่องสร้างเอกภาพในเรื่องสร้างเป็น กลุ่มเดียวกัน
ครับ
ให้มันไป หาจุดร่วมในเรื่องผลประโยชน์ของประเทศชาตินี้สำคัญมาก
ครับ
ภายนี้ผมยังรู้สึกสิ่งเหล่านี้ยังกระกระสังอยู่ใน
ยังไม่เป็นเอกภาพมาก
ภาคปฏิบัติและก็ความเป็นจริงในพื้นที่ฮะครับครับ
ครับ ถ้าพูดถึงในแง่ของผู้นำศาสนาในท้องถิ่นเองสิ่งที่อยากให้แก้ไขและก็ให้รัฐบาลเร่งรัดอย่างมากที่สุดเพื่อที่จะทำให้เกิดสันติสุขเกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องอะไร
เรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องการศึกษา แล้วก็เรื่อง ด้านสังคม ที่จะต้องตระหนักในเรื่องให้ หาวิธีการอย่างไรให้ขจัดอบายมุขต่างๆ
อ๋อ
โดยเฉพาะยาเสพติดเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ายิ่งวันยิ่ง
อืมโอ้ เยอะมาก
มีอะไรแปลกๆที่
อืม
ทำให้ พวกเรา หนักใจมากๆในเรื่องอย่างนี้ครับ
อืมครับ ครับอย่างเรื่องยาเสพติดมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันไหมครับกับการไปสู่การก่อความไม่สงบเพราะว่าเส้นทางของการค้ายาเสพติด และเอาเงินไปใช้ในการก่อความไม่สงบอันนี้เป็นเรื่องที่สัมพันธ์กันในพื้นที่ใช่ไหม
ครับ ผมมั่นใจมากว่ามีเกี่ยวพันเกี่ยวกับความไม่สงบของภาคใต้ด้วยเรื่องแบบนี้ครับ
อืม ครับอย่างที่ล่าสุดทางปปงออกมาระบุและมีการอายัดนะฮะทรัพย์ของโรงเรียนปอเนาะโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามสองสามโรงแล้วก็มีการจับตาดูอยู่ด้วยเหมือนกันเนี่ย
ครับ
ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยโรงเรียนเหล่านี้มีส่วนสนับสนุนทางด้านการเงินให้กับกลุ่มก่อการร้ายหรือว่ากลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่จริงๆไหมครับ
จริงๆก็เรื่องนี้ผมก็ยังไม่มีข้อมูลมากนะฮะเพียงแต่ว่า เรื่อง สถาบันการศึกษาของภาคใต้ และความสัมพันธ์กับต่างประเทศอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่สุดฮะ
ครับ
บางทีก็ ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันการศึกษาอิสลามกับต่างประเทศ มันจะแน่นแฟ้นกว่า การสัมพันธ์กับรัฐบาลเสียด้วยอีก
อืม
เพราะเขาก็มีความผูกพันในหลายๆด้านบางคนก็เขาเรียน
ครับ
ศึกษาจบมาจากต่างประเทศสถาบันของเขาก็ให้ความสำคัญกับการงานของเขาก็มี
อืม ครับ
บางทีก็มี พรรคพวกกันในฐานะเป็นมุสลิมด้วยกันอยู่ต่างประเทศอันนี้สิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นเรื่องอ่อนไหวมากถ้ารัฐบาลไป
อืม
วินิจฉัยหรือข้อมูลไม่ค่อย
อืม
เท่าไหร่ผมว่า
อืม
อาจจะ ต้องอะไรนะต้องเข้าถึงให้มากกว่า
ครับ อืมครับ
ไม่นั้นผมก็เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้มาหลายรอบ
ที่มหาวิทยาลัยอิสลามยะลาแล้วฮะ
นะที่มหาลัยอิสลามยะลาเป็นมหาลัยแห่งหนึ่งที่ได้
ถูกมอง
จัดขึ้นมาโดย ความสนับสนุนจากต่างประเทศไม่น้อย
อืม
แต่ว่าเราก็พยายามที่จะเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์
อืม
กับกระทรวงที่เราสังกัดอยู่
ครับ
ในฐานะเราเป็นมหาวิทยาลัยในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการแห่งหนึ่งครับเราก็คงไม่มีปัญหาครับ
อืม อย่างบางโรงเรียนที่ถูกทางปปงมีการยึดทรัพย์รวมทั้งยึดพื้นที่ของโรงเรียนด้วยเนี่ยนะครับในกรณีบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการก่อการร้ายเนี่ยอันนี้โรงเรียนจะดำเนินกิจการการเรียนการสอนอย่างไรครับ หรือว่าจะเกิดปัญหาขึ้นไหมครับ
ก็โรงเรียนที่ อยู่ใน3จังหวัดภาคใต้ก็ค่อนข้างจะเหมือนกันหมดเลยในเรื่องหลักสูตรต่างๆเหมือนกันหมดเลยฮะเพียงแต่ว่าไม่ทราบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปปง.ที่ให้ความสนใจ
อืม อืม ครับ
มากเรื่องนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันผมยังไม่มีข้อมูลครับ
ครับ อืม ครับอย่างข้อมูลของปปงเองก็บอกว่ามีการใช้งบประมาณที่รัฐบาลจ่ายต่อหัวให้กับโรงเรียนเอกชนนะครับและงบส่วนนี้ส่วนหนึ่งก็แบ่งไปหรือว่าให้ใช้ในการสนับสนุนให้กับกลุ่มก่อความไม่สงบในการไปก่อเหตุการณ์ต่างๆอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่น่าเชื่อถือไหมครับ
ครับ สำหรับผม ในฐานะส่วนตัวไม่เคยรับทราบเรื่องนี้มาก่อนฮะ
อืม
ไม่มีข้อมูลถึงผมเลยฮะผมก็ไม่เคยระแวงเรื่องนี้เลยระแวงที่ว่าปอเนาะของเขาจะอยู่ได้ไหม
อืม ครับ อืม
กับพอไหมกับสนับสนุนอันนี้ผมยังระแวงเรื่องนั้นมากกว่า
ครับ อ๋อหมายถึงงบประมาณที่รัฐบาลสนับสนุนให้ยังอาจจะไม่พอด้วยซ้ำใช่ไหม
ครับ อาจจะไม่พอโดยซ้ำขอบคุณครับ
ครับครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
การเรียนของเราที่นี่คือการนำสิ่งที่นักเด็กมีออกมาลบจุดด้อย ดึงจุดเด่นของเขามาโชว์ซิให้มัน sparkle ให้มันจับตาออกมา ให้ยิ้มเหมือนสไลด์แรกที่หนูหยิบหมวกมาวางบนหัวแล้วส่องกระจก ให้ยิ้มแบบนั้น
เปิดโลกแห่งการอ่านแล้วจินตนาการจะขับเคลื่อนชีวิตคุณนะคะ ช่วงบุ๊กไกด์วันนี้นะคะไซขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ
พบกับเบียร์มนทการรังสิพรามนกุลใน Catwalk Cat Talk บันดาลใจจากแฟชั่นเพิ่มสีสันให้ชีวิตจริง
แขกรับเชิญในรายการ Hot Topic วันนี้พูดคุยกับอธิการบดีมหาวิทยาลัยอิสลามยะลานะครับดร.อิสมาอีล รุตฟีจะปากียานะครับพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ท่านนายกลงไปสังเกตการณ์ในวันนี้นะครับรวมทั้งเรื่องของการประชุม ของสภาศาสนาสัมพันธ์แห่งประเทศไทยร่วมกับสันนิบาตมุสลิมโลกนะครับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และมหาวิทยาลัยอิสลามจังหวัดยะลาจัดสัมมนานานาชาติเรื่องศาสนากับกระบวนการการสร้างสันติภาพในอาเซียนนะครับ 17-18 กันยายนนี้ที่โรงแรมเดอะสุโกศลถนนศรีอยุธยาและ 19 กันยายนที่มหาวิทยาลัยอิสลามยะลาด้วยเหมือนกันวัตถุประสงค์ของการจัดงานศาสนากับการสร้างสันติภาพในอาเซียนเรามีเป้าหมายอย่างไรและที่สำคัญการประชุมครั้งนี้จะส่งผลให้ สันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้จะสามารถเกิดขึ้นได้ไหมครับ
ครับขอบคุณครับจริงๆก็วัตถุประสงค์หลักของเราคือจะเอาศาสนามาทุกศาสนามาใช้ในการที่จะสร้างสันติภาพในพื้นที่ของเราไม่ว่าจะเป็นระดับ ภูมิภาคหรือจะระดับประเทศหรือระดับของพื้นที่3จังหวัดภาคใต้
ครับ
คิดว่า พื้นที่เหล่านี้อยากจะเอาศาสนามาเป็น ตัว กำหนดการในการที่จะจัด ให้เกิดสันติภาพให้ได้
ครับ
และก็ พยายามจัดสัมมนาเพื่อจะเป็นเวทีในการ พบปะ รู้จักกันและก็นำเสนอความคิด
ครับ
ประสบการณ์ของแต่ละศาสนาในการสร้างสันติภาพ ของแต่ละประเทศต่างๆใน10กว่าประเทศอาเซียนของเรา
ครับ ผู้นำศาสนาของ10ประเทศจะมาใช่ไหมครับ
10 ประเทศอาเซียนของเราจะมา
ครับ ประชุม17ถึง 18 17ถึง 18ก่อนใช่ไหมฮะที่โรงแรม
18 แล้วก็ ครับ
เดอะสุโกศล
ที่กรุงเทพครับ
ครับแล้วจากนั้นก็19ก็ไปที
19ก็ไปที่ภาคใต้
่ยะลา
ที่มหาลัยอิสลามยะลาและก็ไปเยี่ยมมัสยิดกลางปัตตานีและก็ไปที่วัดของปัตตานีและก็ไปที่วิทยาลัยสงฆ์ที่
ครับ ครับ
มหาลัยมหา จุฬาที่จังหวัดปัตตานีครับ
อ๋อครับในการประชุมครั้งนี้จะมีข้อเสนออะไรไหมครับหรือว่าจะมีการเอา สรุปเสนอแนะในเรื่องของการสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างไรไหมครับหรือว่าประเด็นนี้จะถูกหยิบขึ้นมาคุยกันอย่างไร
ก็เราก็อยากจะฟังความคิดเห็นของ นักการศาสนาจากหลายๆประเทศหลายๆศาสนาด้วย ประมาณทั้งหมดประมาณ8ศาสนาจาก11ประเทศ นะฮะ
ครับ
คิดว่าเราจะได้มีอะไรใหม่ๆในการข้อคิดเห็นก็ดี จุดยืนอะไรก็ดีประสบการณ์ที่เขาจะนำมาให้กับเรา
ครับ
มันอยู่ที่เราว่าจะใช้ประโยชน์ในการที่จะมา ประยุกต์ใช้ในพื้นที่อย่างไร
ครับ
นะอาจจะ นั้นเป็นส่วนหนึ่งและก็อีกส่วนหนึ่งก็อยากจะมาอะไรนะจัดให้ สภาของเราได้เข้มแข็งขึ้นมาสภาศาสนสัมพันธ์ อะไรนะศาสนสัมพันธ์แห่งประเทศไทยของเรา
แห่งประเทศไทย ครับ ครับ
จะได้มี เครือข่ายในระดับอาเซียนด้วย
ครับพูดถึงเรื่องของความพยายามในการเอาหลักศาสนามาแก้ปัญหาภาคใต้ในประเทศไทยเนี่ยก็พูดกันมาเยอะแต่ว่ามันยังทำไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
หรือทำไมมันเป็นอย่างนั้นฮะ
คิดว่า
หรือว่าหน่วยงานภาครัฐเองไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
อันนั้น มันชัดมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ศาสนาอาจจะถูกมอง ว่าไม่ใช่สาเหตุที่เกิดความขัดแย้งก็มีเหมือนกันและก็อาจจะเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่เอาศาสนามาเป็นตัวประกอบในการสร้างสันติภาพก็ได้
อืม อืม
แต่ว่าในเชิญทุกคนต้องมีศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธก็ดีคริสต์ก็ดี
ครับ ใช่ครับ
มันก็ บนพื้นฐานความเชื่อถือนี้ก็ เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักในการที่จะเป็นตัวผลักดันเพื่อจะเกิดความสันติภาพ
อืม อืมครับ
เพียงแต่ว่าความเชื่อถือของฝ่าย ปกครอง
อืม
อาจจะไม่ถึง กับที่เราคิดในฐานะเราเป็นนักการศาสนาครับ
อืม ครับ ท่านคิดว่าจริงๆปัญหาภาคใต้มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ผมว่ามันจะหนีไม่พ้นในการที่ศาสนามีส่วนในการที่จะสร้างความรู้สึกอย่างน้อย นะแม้การเกิดขึ้นมามันไม่ใช่เกี่ยวกับศาสนาแต่ว่าพอเกิดแล้วศาสนาก็มีส่วน
ครับ
มันเกิดเซนซิทีฟระหว่างศาสนิกต่างๆมันเกิดอะไรที่ฉวยโอกาสใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการจะขยายผลของการ
อืม
ของปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็ไม่น้อย
อืม ครับ
ทำให้จริงๆแล้ว <laughs> ศาสนาอาจจะเป็น เหยื่อของการอันนี้หรือเปล่า
อืม ครับ
แล้วก็ศาสนาจะนิ่งไม่ได้ต้อง
อืม
ลุกขึ้นมาใช้ ความพยายามทางเชิญศาสนามาในการที่จะสร้างหรือรวมกับฝ่ายที่มีอำนาจในการที่จะแก้ปัญหาครับ
ครับ อืมครับขณะนี้เนี่ยมันมีความพยายามของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนแล้วอ้างเรื่องศาสนา
ครับ
ในฐานะที่เป็นผู้นำศาสนาจะอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแบ่งแยกดินแดนโดยเหตุผลทางศาสนาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำได้ไหมครับหรือมันควรจะแก้ปมนี้อย่างไร
มันก็ ในมุมมองศาสนามันมีทั้งแบ่งแยกทั้งอยู่ร่วมกันมีทั้งสอง
อืม สองแนวคิดนะฮะ
มีทั้งนั้นเลย
อืม
เราจะเอาศาสนาในพูดในเรื่องแบ่งแยกก็ได้แต่ว่าทำไมเราไม่เอาศาสนาในพูดเรื่องอยู่ร่วมกัน
อืม
เราก็มีทั้งสองคำสอนนะ
ครับ
เราก็จะเน้นเรื่องอะไรมากกว่ามันอยู่ที่ว่าผลประโยชน์ไปสู่ มวลมนุษย์อะไรมากกว่านั้นสำคัญกว่า
อืม ครับหมายถึงศาสนาอิสลามเองก็สอนในเรื่องของการศาสนาอาจจะมีการเรื่องของแบ่งแยกด้วยแต่เดียวกันก็อยู่ร่วมกันด้วยเราจะเลือกอะไรต่างหาก
อยู่ร่วมกัน อยู่ร่วมกันกัน อะไรกันอันนั้นมันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ดุลพินิจของเรา
อ่า อ่า
และก็ผลประโยชน์จะกลับไปสู่มวลมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอิสลามหรือศาสนาอื่นที่อยู่ร่วมกัน
อือฮึ ถ้าเกิดว่าใช้หลักศาสนาในการที่จะอยู่ร่วมกันใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้คิดว่า
มันก็มีช่องทางเยอะมีหลักฐานมากมายพอสมควร
อะไรคือ อืม แต่แล้วคิดว่ามีความเป็นไปได้ไหมครับเพราะว่าดูเหมือนว่า
มีความเป็นไปได้ที่สุดเลยครับ
แต่มีความรู้สึกว่าทางมุสลิมเองในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความรู้สึกว่า เขาจะปฏิบัติศาสนกิจลำบากถ้าหาก ยังอยู่ใน แบบเดียวกับของประเทศไทย
อันนั้นถ้าอย่างนั้นต้องเป็นรับผิดชอบของรัฐบาลอีกครับท่าน
อ๋อ
รัฐบาลต้องให้เอื้อความ อะไรนะ
อิสระในการปฏิบัติ
อิสระในการทำหน้าที่ตรงนี้ถ้าเขาอ้างตรงนั้นเราก็เปิดตรงไหนบ้าง
อืม อืม อืม
เป็นข้อเป็นเรื่องเรื่องไป
อืม
นะฮะผมว่ารัฐบาลคงจะให้ความสำคัญตรงนี้ด้วย
ครับ อืมครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันอีกสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
ครับ
การเรียนของเราที่นี่คือการนำสิ่งที่นักเด็กมีออกมาลบจุดด้อย ดึงจุดเด่นของเขามาโชว์ซิให้มัน sparkle ให้มันจับตาออกมา ให้ยิ้มเหมือนสไลด์แรกที่หนูหยิบหมวกมาวางบนหัวแล้วส่องกระจก ให้ยิ้มแบบนั้น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking with Jackie นะครับ
อันนี้ดื่มได้เลยนะคะ
ที่รักเหนื่อยไหมครับ วันนี้ให้กี่ดาวอะเต็ม 10 นะ ผมให้ 9.15 วันนี้
ว้าว
น่ากินมาก พบกันที่นี่ทุกสัปดาห์ที่ Voice TV กับรายการ Cooking with Jackie
ผมกำลังพูดคุยอยู่กับอธิการบดีมหาวิทยาลัยอิสลามยะลานะครับพูดถึงเรื่องสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ท่านนายกลงไปดูเหตุการณ์ในวันนี้นะครับจะได้รับการสะท้อนมาในมุมไหนอย่างไรบ้างนะครับการประชุมที่ผ่านมารวมทั้งการประชุมที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ 17-18 เรื่องของการศาสนาสร้างสันติภาพให้กับ อาเซียนหรือว่าประเทศไทยด้วยเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วในมุมของผู้นำศาสนาหรือว่าชาวโลกโดยเฉพาะกลุ่มประเทศมุสลิม
ครับ
มองประเทศไทยโดยเฉพาะในเหตุการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างไรครับ
ตรงนี้แหละผมอยากจะให้เขามาสัมผัสกับ พื้นที่ด้วยตัวเอง ผมได้สังเกตว่าหลายๆต่อหลายสถาบันที่แรกๆเขามองเราอย่างอื่นพอเขาเข้ามาเขาก็ได้เปลี่ยนทัศนคติของเขาต่อเรา อันนี้คือความสำคัญในการที่เราเชิญคนนอกมาเข้าประเทศเรา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนนอกที่ว่าจากประเทศอาเซียนด้วยกัน
ครับ
หรือคนนอกที่มาจากประเทศอิสลามที่ใหญ่ๆเหมือนกับซาอุดิอาระเบีย เดี๋ยว OIC ก็อาจจะมาอยู่เป็นฝ่ายสังเกตการณ์ด้วยในสัมมนาครั้งนี้
ครับ
คิดว่าอันนี้จะสร้างความดีงามกับประเทศเราแน่นอน
ครับ
ครับอันนี้สำคัญครับ
แต่ว่าภาพเหตุการณ์ความไม่สงบก็ยังคงเป็นภาพที่เขาก็เห็นอยู่ต่อเนื่องเหมือนกัน
ครับ
มีคำถามเยอะไหมครับสำหรับสายตาของมุสลิมโลก
ก็มีคำถามเยอะฮะ
ครับ
ครับเขาก็พยายามที่จะ แสดงความคิดเห็นด้วย ก็อันนี้ก็มุสลิมจากอินโดนีเซียจากมาเลเซียเขาจะมาเขาก็แสดงความคิดเห็น อย่างไรกับพี่น้องมุสลิมด้วยกันกับรัฐบาลที่ดูแลพี่น้องมุสลิมก็อันนี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญและก็ได้ประโยชน์กับประเทศของเราครับ
อย่างล่าสุดเหตุการณ์ที่มีการนำธงชาติมาเลเซียมาปักอยู่ในประเทศไทย200กว่าจุดเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านมองเรื่องนี้อย่างไรคนที่ทำมีเจตนาอย่างไรหรือท่านวิเคราะห์อย่างไร
ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันเพียงแต่ว่า มันมากเกินไปทำให้เรา <laughs> คิดไม่ออกนะถ้าใส่สัก10 ใบ20 ใบอาจจะเข้าเป้ามากกว่า
ใช่ คือมันก็ประชาชนในพื้นที่ก็ถามว่าเอ๊ะถ้าทำถึง200จุดเนี่ย
<laughs>
ประชาชนก็หมายถึงถ้าจะจับก็ต้องจับได้ง่ายนะฮะหมายถึงว่า
ครับครับ
ใครเป็นคนเอาเพราะว่า
ครับ
200 จุดเนี่ยมันต้องมีเห็นนะเพราะมันเยอะแต่นี่เราจับไม่ได้
ครับ แต่นี้ไม่เห็น
ไม่จับไม่ได้อีกอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นคำถามกลับมาที่เจ้าหน้าที่รัฐอีก
ครับ ครับครับอันนี้
<laughs> ว่าตกลงเจ้าหน้าที่รัฐทำหรือเปล่าทำด้วยเหตุผลอะไรอะไรเงี้ยก็มีการถกเถียงกันไป
ครับ ครับผมก็
ฮะ
เหมือนกับท่านอ่านไม่ออกครับ
ซึ่งท่าน อ่านไม่ออกนะฮะซึ่งท่านนายกเองก็คงจะต้องได้รับข้อมูลเรื่องเหล่านี้เหมือนกัน
ครับ
อย่างศูนย์แก้ปัญหาจังหวัดแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ทางรัฐบาลตั้งขึ้นในกรุงเทพเนี่ย
ครับ ครับ
คิดว่าจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของความไม่เป็นเอกภาพของสอบต.และกรมน.ได้ไหมครับในที่สุดแล้ว
ผมคิดว่าถ้าเราพยายามจริงๆคงจะถึงจุดเป้าหมายของเราคือสร้างเอกภาพหรือ ไกล่เกลี่ยให้มันใกล้ๆกันอย่าให้มัน เกินไปในการที่
ไม่ได้มองว่าซ้ำซ้อนเหรอครับซ้ำซ้อนสิ้นเปลืองงบประมาณอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็อาจจะมีบ้างนะแต่ว่าถ้าไม่บรรลุถ้าบรรลุก็ผมว่างบประมาณคงใช้
ก็มีคนมอง ครับ
ถูกต้องเพียงแต่ว่าถ้าไม่ถึงเป้า
อืม
ก็ไม่แน่ใจนะ
อืมอืม
<laughs> ไม่แน่ใจ
อย่างในความ เป็นท่านอธิการเองและรวมทั้งการดูแลสั่งสอนนิสิตที่เป็นตอนนี้ที่มหาวิทยาลัยอิสลามยะลานี่ก็มีนักศึกษาต่างชาติด้วยใช่ไหมฮะ
ก็มีกว่า200คนฮะ
200 คน
จาก 4,000 กว่า
ครับ
คนนักศึกษาครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศ
ครับ มาจากประเทศจีนฮะกัมพูชา
เป็นมุสลิมจากจีนกัมพูชา
ลาวอินโดนีเซียส่วนใหญ่อินโดนีเซีย กับจีนฮะ
อืม อืมอืม
แล้วก็มีจากต่างประเทศตะวันออกกลางก็มีฮะมาทำปริญญาโทปริญญาอะไรนั่น
ครับ ครับ
ก็ คิดว่าเป็นมหาลัยที่ คนต่างชาติรู้มากกว่าคนในชาติ
มหาวิทยาลัยอิสลามยะลาเนี่ยนะฮะครับเขาเคยมีการหารือกันไหมครับแล้วก็มีการเสนอทางออกไหมฮะว่าในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนักศึกษาที่เป็นนานาชาตินักศึกษาไทยที่เป็นมุสลิมที่เรียนอยู่ที่มหาลัยแห่งนี้เสนอแนวคิดไหมครับว่าเราควรจะหาทางแก้ปัญหานี้อย่างไรเคยมีการจัดการพูดคุยกันในมหาลัยไหมครับ
<laughs> ครับครับ นะ ระดับนักศึกษาด้วยกันใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ก็มีบ้างเพียงแต่ว่า
อืม
ไม่ได้ รับความสนใจกับฝ่ายเกี่ยวข้องฮะ
ครับ อ๋อ
ก็พวกเขาก็
จัด
พยายามที่จะจัดนาการจัดกันเสนอกันเอง
จัดกันเองแล้วก็เสนอกันเองอืมครับมีการเสนอไปสู่ประเทศอื่นๆด้วยไหมครับแนวคิดเหล่านี้
ไม่ ได้ไปเสนอไปประเทศอื่นเลยละเพียงแต่ว่าเสนอกับฝ่ายเจ้าหน้าที่ต่างๆครับครับครับ
อ๋อ อืม อืม สรุปแล้วรัฐบาลนี้ให้ความตั้งใจจริงใจกับการแก้ปัญหาภาคใต้แค่ไหนครับในทัศนะของผู้นำศาสนาในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ผมคิดว่ามีอะไร ใหม่ๆหลายอย่างครับโดยเฉพาะสัมมนาครั้งนี้ก็รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญและก็วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสไป
อืม
พูดคุยกับ คณะ เจ้าหน้าที่ของ ทำเนียบรัฐบาล
ครับ
ที่ได้ให้ความสะดวกในการต้อนรับแขกจากต่างประเทศประมาณ50กว่าท่านผู้นำศาสนาของ
อืม อืม
7-8 ศาสนา
อืม
จาก10กว่าประเทศ
ครับ
แล้วก็ นำไปภาคใต้และก็ให้เกียรติกับ ผู้นำเหล่านี้ครับ
อืม
แล้วก็สอบต.เองก็ได้ให้ส่วน งานนี้ก็สบตก็งบประมาณในประเทศของสบตงบประมาณต่างประเทศของสันนิบาตมุสลิมโลก
ครับ อ๋อ
ในเรื่องใช้จ่ายพี่น้องมาจากต่างประเทศเข้าสู่ประเทศ
ครับ
ก็ตั๋วทุกอย่างก็สันนิบาตมุสลิม
อืม
โลกเขารับผิดชอบ
ครับ
พอในประเทศจาก airport ไปสู่ airport ทุกอย่างก็เป็นของ
อืม อืม ครับ
อะไรนะสอบตเขารับผิดชอบ
อืมครับ
ต้อง
นั่นหมายถึงว่าผลการประชุมครั้งนี้ข้อสรุปก็คงน่าจะเกี่ยวข้องกับภาคใต้เราด้วยใช่ไหมครับ
ก็พยายามจะโยงให้ประโยชน์กับภาคใต้มากที่สุดเพราะปัญหาภาคใต้ในเรื่องนี้มันจะชัดกว่าภาคอื่นๆ
อืม ครับใช่ครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วขอบพระคุณท่านมากครับที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยอิสลามยะลาผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า